ผมท็อปนะครับปิยะอัจฉริยะศรีพงศ์นะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเจมส์พาวิลเลียนนะครับซึ่งเป็นจิวเวลรี่ในระดับ high jewelry นะฮะพวกเรามีร้านค้าอยู่ที่สยามพารากอนเอ็มโพเรียมและก็ต้องบอกอีกที่หนึ่งก็คือใน Twin Planet ครับ ทำไมเราถึงเอ่อเลือกมาลงทุนที่นี่นะครับเปิดร้านอีกสาขาหนึ่งที่นี่เนี่ยเป็นเพราะว่าผมทราบอยู่แล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับก็คือ Metaverse ตรงเนี้ย เอ่อมันจะเป็นอนาคตที่เป็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยจะต้องกระโดดข้ามเข้ามาจากเว็บ สองจุดศูนย์ นะครับหรือเว็บไซต์โดยทั่วไป อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมถือว่าผมเตรียมการสำหรับอนาคตไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอ่ออยากจะเชิญเชิญ ทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามองย้อนไปก่อนหน้าที่จะมีเว็บไซต์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเราก็คงจะงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ย Metaverse หลายคนก็ยังงงแต่ผมจะบอกว่าจริงๆก็คือมันก็คือสื่อออนไลน์นี่แหละครับเพียงแต่ว่ามันเป็นสื่อออนไลน์ที่แบบ เราเข้าไปมีตัวตนอยู่ข้างในนะฮะตรงนี้เนี่ย เราไปทำอะไรในโลก แห่งความเป็นจริงทำไม่ได้นะครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญและอยากให้ทุกคนก้าวมาพร้อมกันเริ่มด้วยกันครับผมครับเอ่อเจมส์พาวิลเลียนนะครับก็เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย ทั้งในและนอกประเทศนะครับ เอ่อตัวสินค้าของเราเนี่ยจะไปอยู่ในระดับ High End นะครับผมพยายามจัดให้เจมส์พาวิลเลียนเนี่ย คือ เป็นจิวเวลรี่ที่สวยที่สุดในประเทศไทย จนมีคติในใจของผมในการทำงานอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ไม่ดีไม่ได้ไม่สวยไม่ทำ นะครับหลายๆครั้งเนี่ยผมขายของเนี่ยเอ่อบางครั้งหลายๆร้านเนี่ยลูกค้าไม่ได้มาดูของนะครับเขามีความเชื่อมั่นเชื่อใจเราแล้วก็มีการมองเห็นภาพมองเห็นคลิปวิดีโอแล้วก็ตัดสินใจได้ครับ Metaverse เอ่อผมรู้สึกดีนะครับ การที่แบบว่าเราขยับก้าวผ่าน เพื่อให้ตัวบุคคลของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้น และผมเชื่อนะครับวันนี้คำว่าอวตารอาจจะเป็นคำใหม่ แต่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคำที่ล้าสมัย เพราะว่ามันจะไม่ใช่อวตารละ เมื่อเทคโนโลยีไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นตัวคนแบบชัดๆเต็มๆเหมือนกับโลกออฟไลน์ นะครับ เอ่อส่วนหนึ่งผมอยากให้เจมส์พาวิลเลียนคือ be the first ครับ นะครับตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการทดสอบตลาด แล้วก็เอ่อมองว่า ทางนี้เป็นทางที่โลกกำลังจะไปแน่นอน เพราะฉะนั้นผมต้องมาครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเอ่อมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของจิวเวลรี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนคือผมว่าทุกคนเนี่ยมองเห็นตัวเองเนี่ยมีตัวตน แล้วการแต่งตัวการใส่เครื่องประดับมันทำให้เกิดตัวตนเหมือนกัน และผมก็อยากจะพูดต่อนะครับว่าในโลกเสมือนเนี่ย Metaverse เนี่ย คนก็มีการแต่งตัวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าเสื้อผ้า และในที่สุดก็หนีไม่พ้นคือเครื่องประดับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเราคือคนที่รสนิยมแบบไหนสำหรับคนที่มีพฤติกรรมการซื้อของออนไลน์นะครับ ก็ในกลุ่มของลูกค้าผมเนี่ย ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น กว่าบาทขึ้นไป แล้วก็เป็นระดับล้านนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องการเลยคือว่าใครที่เป็นคนขายเชื่อมั่นได้แค่ไหน เขาคือแบรนด์อะไร และถ้าเผื่อว่ารู้สึก ชอบหรือไม่ชอบ เขาไม่มีความเสี่ยง อันนี้เขาสามารถตัดสินใจได้ครับ คอนเซปต์ของการบริหารและการ สร้างให้เกิดยอดขายนะครับ ยังไงยังไงผมก็รู้สึกว่ามันคือ โอ ทู โอ มันต้องมีทั้งคู่ครับ เพราะว่าประสบการณ์บางอย่างเนี่ยที่อยู่ในออฟไลน์ อาจจะไม่ครบเหมือนอยู่ในออนไลน์ แล้วก็ออนไลน์บางอย่างก็ไม่ครบเหมือนออฟไลน์ครับนะครับ อย่างเช่นการที่แบบว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมี hospitality มีการเสิร์ฟน้ำที่ดี เอ่อกลิ่นที่หอมนะครับ ดนตรีที่เพราะประกอบกันเนี่ยผมยังเชื่อในเรื่องของ sense ตรงนี้อยู่นะครับ จนอย่างที่บอกครับว่า มีคติประจำใจเลยว่าไม่ดีไม่ได้ไม่สวยไม่ทำ